ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณประชาชนจำนวนมากยังคงไปถวายสักการะพระบรมศพพระ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังกันตั้งแต่เช้านะครับติดตามบรรยากาศได้กับคุณเกียรติยาธรรมวิพัฒน์มีรายงานสดเข้ามาครับ เชิญครับ
ค่ะคุณวรเกียรติคะประชาชนจากทั่วสารทิศนะคะเดินทางเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้แม้จะเป็นวันหยุดแต่เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาซึ่งก่อนเปิดเวลาทำการครึ่งชั่วโมงเนื่องจากมีประชาชนมารอเข้าแถวไปจำนวนมากบางคนมารอตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่ทุกคนก็เข้าแถวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเมื่อเข้าไปถวายสักการะพระบรมศพบนศาลาสหทัยสมาคมต่างมีสีหน้าสำรวมพร้อมตั้งจิตอธิษฐานน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ทั้งนี้ประชาชนที่จะเดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพสามารถเดินทางเข้ามาได้ที่ประตูวิเศษชัยศรีเพื่อเข้าถวายสักการะและลงนามในสมุดหลวงเพื่อแสดงความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจากนั้นให้วนออกทางประตูมณีนพรัตน์ค่ะ วันนี้คณะรัฐมนตรีหลายท่านนะคะจะเดินทางมาตรวจเยี่ยมพร้อมอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางมาลงนามถวายสักการะที่พระบรมมหาราชวังค่ะซึ่งบรรยากาศนั้นเราจะรายงานเข้าไปให้ทราบเป็นระยะค่ะคุณวรเกียรติคะ